อู้อู้ อีแตกเลยนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับวันนี้ก็มากับ texusbull นะครับเป็นคลิปเซตย่อยนะครับจากเซตใหญ่นะวันนี้จะมาลงรายละเอียดในส่วนของสว่านโรตารี่แล้วผมก็จะ test ให้ดูนะครับส่วนมากคลิปวันนี้นะจะเป็นคลิปในการ test มากกว่าครับสเปคย่อยๆก็จะมีคร่าวๆให้ฟังนะตัวนี้ครับก็จะเป็นสว่านโรตารี่นะครับเป็นตัวเดียวเลยของทาง texusbull นะครับตัวนี้ แรงกระแทกก็จะอยู่ที่ สองจุดห้า จูลนะครับความเร็วรอบนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย อาร์ พี เอ็ม นะครับปรับความเร็วรอบไม่ได้นะครับเป็น fix นะครับแล้วก็มีอยู่ด้วยกันสามโหมดนะครับเป็นโหมดสกัดเฉยๆนะครับหรือโหมด เจาะกระแทกนะครับหรือว่าโหมดเจาะเฉยๆนะครับตัวนี้ปรับซ้ายขวาได้นะครับถ้ามาตำแหน่งกลางตัวนี้ก็หมุนดอกสกัดอะไรพวกนี้ครับก็เป็นฟังก์ชันเหมือนสว่านโรตารี่ทั่วๆไปเลยนะครับตัวนี้เป็นตัวรหัส ที เอ็กซ์ เก้าสี่หนึ่งหนึ่ง นะครับผมตัวนี้ต้องบอกว่างานมันอะสวยมากเลยผมชอบมากมันดุมันเป็นแบบว่าเป็นเป็นโลหะเลยนะครับตรงนี้แล้วก็เป็นเหมือนสีอะไรอะสีเทาแบบเทา dark dark อะเออมันสวยนะครับแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นแบบนิ่มๆนะครับตรงนี้เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ ตัววัสดุของเขาเนี่ยจะเป็น พี เอ หก จี เอฟ สามสิบ นะครับตัวนี้ก็มีคำว่ามอเตอร์ brushless มีรูปกระแทกตรงนี้ปั๊มนูนขึ้นมาเป็นอ่า texusbull นะครับเนี่ยอย่างเช่นหัวก็เป็น พี เอ หก เหมือนกันนะครับด้ามจับแบบนี้ก็เป็น พี เอ หก นะครับตัวเนี้ยนะครับในเซ็ต มันจะเหมาะกับการใช้งานร่วมกับแบตเตอรี่ หก แอมป์นะเพราะว่าสว่านโรตารี่ตัวนี้ค่อนข้างกินกำลังนะครับกินกระแสเนี่ยสูงอยู่พอสมควรนะครับหัวจับดอกก็จะเป็นแบบ เอช ดี เอส พัทนะครับเสียบออกเสียบเข้าแบบนี้นะครับแบตเตอรี่เขามีมาตรฐานนะครับเห็นไหมมีมอกอย่างดีเลยครับเวลาเช็คสถานะแบตก็กดติดอย่างนี้นะครับกดอีกทีก็ดับนะครับอืมสวยครับมันมันมันเป็นเอกลักษณ์เลยนะมันไม่ได้เหมือนแบรนด์ที่ท่านคุ้นหน้าคุ้นตานะครับตัวเนี้ยเป็นเอกลักษณ์เลยอ่ะก็ข้อมูลก็ผมไม่น่าจะมีให้ประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านี้นะครับเดี๋ยวไปชมการใช้งานกันครับ มาครับมาดูกันกับการเจาะดอกที่ทุกคนคุ้นเคยกันนะครับ step แรกเลยครับค่อยเป็นค่อยไปครับกับดอกแปดมิลลิเมตรครับหนึ่ง สองไป เจาะทะลุครับ อู้อู้ อีแตกเลยนะครับ step ต่อไปนะครับก็จะเป็นดอกที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับขนาดสักสิบหกมิลลิเมตรนะครับหนึ่ง สองไป ทะลุครับทะลุแบบง่ายๆเลยนะครับไม่มีอะไรยาก ต่อไปใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมมีแล้วนะครับสิบเก้ามิลลิเมตรนะครับ ข้างๆกันเนาะหนึ่งสอง ทะลุครับทะลุแบบง่ายๆเลย ก็ สองจุดห้า จูลเนี่ย แรงเหลือๆนะครับผมว่าอ่ะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมปั่นโฮซอให้ดูนะครับเป็นโฮซอขนาดยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับสำหรับช่างไฟหรือว่าช่างประปาเนี่ยใช้บ่อยนะครับเอาตรงนี้เนาะ เดี๋ยวนะการจะปรับการที่จะปั่นโฮซอต้องปรับไปโหมดธรรมดานะครับมันถึงจะปั่นได้นะครับหนึ่งสอง ผมจะกด ผมจะกดลงให้ดูนะว่ามันจะมีอาการไหมขออนุญาตแบบขึ้นขึ้นเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันทนได้ก็คือมัน มันแรง อันนี้เป็นโฮซอขนาด ยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับก็เจาะได้แบบง่ายๆเลย เครื่องก็ไม่ค่อยโหลดนะ สะบัดมีการตัดนะครับ น่าจะติดเหล็กนะครับ โอ้โห เจาะเข้าไปแล้วครับสบายสบายเลยนะครับรูโบเลยครับ รูกลวงเจาะได้สบายสบายนะครับต่อไปซอรูขนาด สองจุดห้า นิ้วนะครับสำหรับพี่ๆช่างแอร์นะครับมาดูกันครับว่ามันจะทำได้ดีหรือเปล่านะครับแล้วว่าเขาไปใช้เพื่อการนี้ อ่ะเข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตกดนะครับ โอ้ ปวดแขนนะครับผ่านไปสามนาทีแล้วยังไม่สอดนะครับ โอเคครับเจาะทะลุลงไปได้นะครับใช้เวลาโดยประมาณสักสี่นาทีนะครับ กับโฮซอขนาด สองจุดห้า นิ้วอันนี้ก็เปรียบเสมือนผนัง precast เลย อุ้ยก็ร้อนร้อนอุ่นๆนะครับตรงหัวเกียร์แต่ว่า ส่วนของมอเตอร์นี่ก็ตรงนี้ไม่ร้อนนะ จะร้อนแค่ตรงนี้นะครับ ก็ถือว่ามีความร้อนนะครับแต่ก็เจาะได้แบบง่ายๆเลยนะครับสำหรับสายช่างติดแอร์นะเห็นไหม นี่คือแข็งมากนะครับเป็นแผ่นพื้นคอนกรีตอัดแรงเลยแหละ นะครับเดี๋ยวผมจะจกออกมาให้ดูเห็นไหม แบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับก็ลดไปหนึ่งขีดนะครับแบตเตอรี่ต้องบอกว่าผมไม่ได้ชาร์จนะครับตั้งแต่ได้มาก็มาใส่เลยนะครับอาจจะมีความจุที่ไม่เต็มนะแบตเตอรี่ก็ไม่ร้อนนะแต่ว่าอุ่นๆนิดนึงนะครับ นะมาดูนะครับโหมดสกัดจะสกัดลูกปูนนะครับโหมดสกัดนะครับตัวที่ผมบอกนะครับว่าเครื่องหมายที่มีลูกศรแบบนี้นะครับมันสามารถหมุนเนี่ยหมุนลายสกัดอย่างนี้ได้นะครับเมื่อได้แล้วก็กดไป นะครับหนึ่งสอง เห็นไหมครับ โหมดสกัดนะ นี่อุ้ยแตกแล้วง่ายๆนะครับ สองจุดห้า จูลนะครับ ประมาณนี้นะครับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับคือถ้าโรตารี่ขนาดเท่านี้คงไม่มีเอาไปใครเอาไปสกัด ที่มันแข็งกว่านี้แล้วนะครับก็จะประมาณนี้ถ้าช่างไฟก็เนี่ยสกัดเซาะร่องอะไรเงี้ยมันก็แตกออกง่ายๆอยู่แล้วครับถือว่าแรงค่อนข้างแรงเลยนะครับสำหรับสว่านโรตารี่ตัวนี้นะครับนะเดี๋ยวขอสรุปกันหน่อยครับกับสว่านโรตารี่ตัวนี้นะครับก็ทำได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับสำหรับงบประมาณราคาเพียงแค่นี้นะครับแต่ว่าให้แรงสกัดมาที่ สองจุดห้า จูลเนี่ยแล้วก็ปั่นโฮซอปั่นอะไรนะครับ ทำงานร่วมกับแบตเตอรี่ หก แอมป์เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับก็ใช้งานได้ครับไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นครับแต่อาจจะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบนะครับส่วนในเรื่องของการ สถานมาหามือถามว่ามีไหมก็ต้องบอกว่ามีนะเพราะว่าตัวนี้ไม่ได้มีระบบซับแรงกระแทกนะครับก็อาจจะมีบ้างนะครับสำหรับท่านใดที่ใช้ตัวที่มีซับแรงกระแทกจนชินแล้วนะครับมาใช้ตัวนี้ก็อาจจะสะท้านมือหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ได้สะท้านจนว่าแบบใช้ไม่ได้นะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าใช้ได้นะครับส่วนท่านใดที่ดูแล้วนะครับอยากได้ตัวเดียวนะครับก็มีขายนะครับหรืออยากได้เป็นเซตนะครับก็มีขายนะครับเดี๋ยวผมแปะพิกัดไว้ให้ที่ตะกร้าด้านล่างเลยนะครับขอบคุณครับ